เทคนิคการกินเนี่ยก็คือขอให้กินได้ถึง2แก้ว แก้วนี้นะครับ300 ซีซีท่านผู้ชมกินให้ได้อย่างน้อยที่สุด500 ซีซีครึ่งลิตร น้ำปั่นต้านมะเร็งสูตรมินิ 12.2 มะเร็งเนี่ยเป็นปัญหาของคนไทยอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด วันนี้มีน้ำปั่นสูตรใหม่สูตรที่มินิย่อมลงมา 12.2 เรามาดูกันเลยว่าน้ำปั่นสูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง อย่างแรกเลยขาดไม่ได้นะครับ คือบรอกโคลี1ถ้วยตวงครึ่ง ลูกหม่อนเป็นมัลเบอรี่ภาษาอังกฤษนะครับ1ถ้วยตวง บีทรูทครึ่งถ้วยตวง น้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะ ผิวมะนาวครึ่งลูกพอครับ เนื้อมะพร้าวอ่อนครึ่งถ้วยตวง มะขามป้อม ครึ่งถ้วยตวงสามารถใช้ที่เป็นแช่แข็งได้นะครับ แล้วก็ดอกอัญชันอันนี้เป็นดอกอัญชันแช่แข็งของโค้ชแบงค์2ช้อนโต๊ะ เมล็ดแฟลกซ์2ช้อนโต๊ะ วาซาบิ1ช้อนชาเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็น้ำมะนาวเนี่ย4ลูก แล้วเกิดเติมความหวานด้วยหญ้าหวานจะดีมาก แล้วก็น้ำเปล่า อันนี้เป็นสูตรมินิย่อมลงมาจาก 12.1 เรามาเริ่มปั่นกันเลย น้ำปั่น 12.2 เราจะปั่นของที่มันแข็งๆปั่นยากก่อนนะครับ นั่นก็คือเมล็ดแฟลกซ์เปลือกมะนาว 2 อย่างนี้พร้อมกับน้ำตาลนะ อันนี้ตวงมาแล้ว 2 ช้อนโต๊ะเมล็ดแฟลกซ์ใส่ลงไปเลยครับ ผิวมะนาวครึ่งลูกทำไมต้องใส่ผิวมะนาวครับโค้ชแบงค์เพราะว่ามันจะมีสารพฤกษาพิเศษที่ไปต้านมะเร็งท่านผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งกลิ่นมันจะหอมมากๆเลย แต่ถ้าเกิดใส่เยอะไปมันจะขมนะครับ เราใส่แค่ครึ่งลูกพอ น้ำตาลมะพร้าว2ช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ชอบทานน้ำตาลมะพร้าว แนะนำว่าให้ใส่น้ำเชื่อมหญ้าหวานเพื่อที่จะให้รสชาติมันทานได้ อันนี้เนี่ยที่โค้ชแบงค์ใส่น้ำตาลมะพร้าวเพราะว่ากลิ่นของน้ำตาลมะพร้าวมันหอม เป็นน้ำตาลมะพร้าวที่ของแท้ดั้งเดิมครับ ใส่น้ำเพื่อที่ให้ปั่นได้100 ซีซีก่อน ถามว่าปั่นกี่วินาที ปั่นแค่1นาทีพอนะครับ เพื่อให้เมล็ดมันแตกแล้วก็ผิวมะนาวเนี่ยที่เหนียวๆอ่ะมันเข้ากันได้ดีครับ เปิดฝาแล้วปั่นขั้นตอนที่2กันเลย ใส่ ทุกอย่างยกเว้นมะนาวกับวาซาบิครับอันนี้เป็นบรอกโคลีแช่แข็งนะครับ1ถ้วยตวงครึ่งมัลเบอรี่ลูกหม่อนอีกครึ่งถ้วยตวง ถ้าเกิด COACH BANK คะถ้าไม่มีลูกหม่อนหายากจังเลยลูกหม่อน ก็สามารถใช้เบอร์รี่อย่างอื่นใช้บลูเบอร์รี่ก็ได้นะครับเป็นบลูเบอร์รี่แช่แข็งหรือว่าแครนเบอร์รี่เหมือนกับ 12.1 ได้เหมือนกันครับอันนี้บีทรูทครึ่งถ้วยตวงอย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่ารสชาติมันอาจจะ ไม่ค่อยทานง่ายสักเท่าไหร่บีทรูทครึ่งถ้วยตวงพอแล้วก็มะขามป้อมเห็นมันฝาดๆเปรี้ยวๆอย่างนี้เวลาปั่นเวลาแช่แข็งแล้วนะความฝาดความเปรี้ยวมันหายไปเลยนี่เป็นเทคนิคในการปั่นมะขามป้อมครับ ดอกอัญชันสีมันน้ำเงินมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนื้อมะพร้าวอ่อนท่านผู้ชมจะต้องไปซื้อมะพร้าวอ่อนมาแล้วก็ขูดออกมานะครับเราจะใส่ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันอันนี้เนี่ยจะเติมความมันความนัวให้กับน้ำปั่นของเราน้ำเชื่อมหญ้าหวาน ขั้นตอนแรกก็ใส่1ช้อนโต๊ะดูซิว่ามันหวานแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะต้องชิมไปปรุงไปแล้วแต่คนชอบหวานไม่ชอบหวานยังไงนะครับอันนี้ COACH BANK จะใส่แค่1ช้อนโต๊ะก่อนแล้วก็ปั่นรวมกันใส่น้ำเท่าไหร่ครับ COACH BANK เมื่อกี้ใส่ไปแล้ว100 ซีซีนะอันนี้จะใส่เพิ่มอีก1ถ้วยตวง250 ซีซี แล้วก็บังเอิญว่าเครื่องปั่นอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องปั่นสุญญากาศท่านผู้ชมสามารถไล่อากาศออกไปได้ถามว่าถ้าเกิดไม่ไล่อากาศยังมีสารอาหารอยู่ไหมคะมีแน่นอนครับท่านไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดปั่นธรรมดาหรือว่าอะไรอย่างนี้ COACH BANK มีเทคนิคขอให้ท่านผู้ชมใช้น้ำเย็นทุกอย่างเย็นแล้วเมื่อกี้หลายๆอย่างเราแช่แข็งมันจะทำให้ใบมีดเย็นไปด้วยแล้วเวลาใบมีดโดนผลไม้โดนผักของท่านผู้ชมเนี่ยเอนไซม์มันจะไม่ตายเอนไซม์มันแพ้ความร้อนเรามาไล่ลมกัน ไล่ลมเสร็จแล้วก็ปั่นได้เลย กดนี่ฟังก์ชันในการปั่นแบบเป็นจังหวะนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันแช่แข็งมาถ้าเกิดไม่เป็นจังหวะมันอาจจะไม่สามารถปั่นได้ไป อย่าลืมนะครับเอาลมออกแล้วเราก็ต้องเอาลมเข้าไม่งั้นจะเปิดไม่ออกครับ เราชิมก่อนว่าหวานพอไหมเปรี้ยวพอไหม หวานมาแล้วอ่ะเยี่ยมมากทีนี้เราก็จะใส่เปรี้ยว5ช้อนโต๊ะเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร 1 2 3 4 5ตัวมะนาวเองเนี่ยก็สามารถทำให้เลือดของท่านผู้ชมเป็นด่าง เลือดเป็นด่างเป็นที่ที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะวาซาบินะครับ1ช้อนชาไม่ต้องเยอะมาก1ช้อนชาใส่วาซาบิกับมะนาวเข้าไปทำไมต้องใส่ทีหลังเราจะรักษาเอนไซม์จากวาซาบิไว้ให้มากที่สุดเพราะว่าเอนไซม์วาซาบิเนี่ยจะทำงานร่วมกับสารพฤกษาในบรอกโคลีกับวาซาบิจะต้องทานคู่กันนะครับเพื่อให้มันทวีคูณเป็น synergistic effect ขึ้นมา ล้างพิษตับท่านผู้ชมทีนี้ไม่จำเป็นต้องปั่นนานเพียงแค่ 3-5 วินาทีก็พอ 1 2 3 เพื่อให้มันเข้ากันก็พอนะครับแล้วเราก็จะชิมว่าเปรี้ยวพอหรือยังดูคราวนี้ว่าเปรี้ยวมาหรือยัง เปรี้ยวมาแล้ว ทานแทนอาหารได้ ใช้สะระแหน่แซมนิดหนึ่งเรียบร้อย น้ำปั่น 12.2 ต้านมะเร็งสูตรมินิ สำหรับคนที่เป็นมะเร็งอยู่เทคนิคการกินเนี่ยก็คือท่านผู้ชมสามารถกินได้ทั้งวันนะฮะแก้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยขอให้กินได้ถึง2แก้วแก้วนี้นะครับ300 ซีซีท่านผู้ชมกินให้ได้อย่างน้อยที่สุด500 ซีซีครึ่งลิตรถ้าเกิดไม่มีเวลาปั่นท่านผู้ชมสามารถสั่งทาง LINE @CoachBankMarket ตรงนี้ได้เลยนะครับมีสูตรนี้อยู่ ให้ท่านผู้ชมสั่งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพสามารถสั่งน้ำปั่นสูตรนี้ไปรับประทานได้ครับสั่งที่สั่งเป็นอาทิตย์เลยแล้วเอาไปแช่แข็งเก็บไว้ทานคุณภาพไม่เสียสารอาหารไม่สูญหายแน่นอนครับในช่วง Coach Bank Variety กับน้ำปั่น 12.2 ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงหน้า Coach Bank Market มีผลิตภัณฑ์ดีๆแนะนำท่านผู้ชมที่ Coach Bank คัดสรรมาเองครับ